แซ่บอยู่เนี่ย จ้า คอมเมนต์ก็บ่มีเลยนะคะ เพราะว่าบ่มีคนคอมเมนต์ค่ะ หัวใจจอดขอบคุณนะคะ 4 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่ค่ะบักพริกสิกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะคะ เพื่อคอนเทนต์ เพื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะนั่งเบิ่งนะคะ อยากได้คอนเทนต์แน่ อยากได้ยอดไลค์นะคะ นี่บักพริกค่ะ
ใจเบอร์โทรแม่บ้านมีบ่
หน่วยสดๆเลยนะคะพริก
มาพี่ มีเบอร์โทรบ่
ไลฟ์สดอยู่เฮ็ดหยังบ่ได้ไปเอิ้นเอาเลยแล้วอยู่ห้องชั้นสอง
นั่งเป็นหม้องไหน
ไปเคาะประตูเลย
ห้องหยัง
ถามเขาว่าห้องแม่บ้านห้องใดคะเขาสิบอกเลยจ้ะ
อืม แล้วบอกติ
อืม พี่แหลมบ่จ้ะ อยู่ไปหม้องไหนเนี่ยถามหน่อย
ไปสำรอง
จ้างแหน่1,000สิไปนำ
หนูก็สิไป อันไปดึงเอกสารนำ
จ้างแหน่1,000สิไปนำ จ้างให้ออกจากบ้าน มันบ่มีรายได้เด้คันออกจากบ้านคันบ่จ้างไป
แล้วพี่
อุ้ยเผ็ดแห้งนะ
กองบิน21ไม่
เพื่อคอนเทนต์นะคะท่านผู้ชม สดชื่นขึ้นทันเลย ฮู้ว่าเวลาเรากินเผ็ดเราสดชื่นเนาะ
หลายแต่ว่าสดชื่นนำเด้อ
เรากินเผ็ดจนได้เข้าโรงพยาบาล มันเป็นนิสัย นิสัยมักเผ็ด <coughs> ที่เข้าโรงพยาบาลบ่มีหยังนอกจากเผ็ดกับกินส้มตำหลายนอกจากบ่มีหยังเลยเข้าโรงพยาบาล มีแต่กินเผ็ดน่ะก็แสบท้อง ขอโทษนะคะคุณคอลเซ็นเตอร์ ไม่ว่างรับสายกำลังไลฟ์สดอยู่ คอลเซ็นเตอร์ ดีแท้ กรุณาโทรใหม่นะคะ ขอปิดเสียงก่อนนะคะ มาค่ะท่านผู้ชม นะคะท่านผู้ชมแซ่บค่ะ เผ็ดแต่ว่าแซ่บ นั่งกดมาเบิ่ง กดมาบ่มีคอมเมนต์ <laughs> คุยผู้บ่าวอยู่บ่ต้อง เดี๋ยวก็ลงแล้วล่ะจักหน่อยนะ ขอบคุณนะคะยายไก่ ถ้านั่งกินก็บ่หมดเนาะย้านอ้วนบ่ กินเอากินเอา เสียดายของ กินบักพริกหลายๆเลย